สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ พามาชมตูดแมวครับ วันนี้ไปที่ชุมชนคลองส้มป่อยบริเวณแยกยมราชนะครับ ก็พบแมวตัวนี้ฮะเดินอยู่ นี่หันตูดให้ด้วย มีไข่ด้วยสองใบ เบียดกันไปเบียดกันมาเดินตามราง เห็นก็เลยถ่ายเก็บไว้นะฮะ แล้วก็เอามาลงไม่มีเลยไม่เกี่ยวกับรถไฟ แต่มันอยู่บนรางรถไฟ แมวเขาก็เดินเนี่ย อย่างนี้แล้วเขาเรียกว่า Cat Walk นะฮะ Cat Walk จริง ๆ เดินแบบทางเล็กๆเขาก็เดินสบายๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรฮะ พาชมความน่ารักของน้องแมว ชมไข่แมวฮะ <laughs> จบเพียงแค่นี้แหละครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ